ภาพจำของผีกระโดดสุดโด่งดังที่ยื่นแขนตั้งตรงไปด้านหน้า และเคลื่อนไหวร่างกายด้วยการกระโดดพร้อมกันทั้งสองขา มักจะแต่งกายด้วยชุดขุนนางยุคราชวงศ์ชิง มันคือตัวอะไรแล้วเราจะวาดมันออกมาในรูปแบบไหน รับชมทั้งหมดได้ที่ ขอบคุณ fan art ที่ร่วมส่งกันเข้ามาด้วยนะครับ และสามารถส่ง fan art กันเข้ามาได้ที่ inbox ของแฟนเพจ Bonker Dog สวัสดีครับ นี่คือรายการ Bonker Arts รายการที่เราจะมาวาดรูปพร้อมกับบอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจ มาให้เพื่อนๆได้ฟังไปพร้อมกันครับ และในคลิปนี้เราจะมาวาด jiangshi กันครับ jiangshi เนี่ยมีความหมายในภาษาจีนว่าซากศพหรือผีดิบ ผีตนนี้เนี่ยมีอิทธิพลและโด่งดังมากๆในสมัยก่อน ไม่เชื่อเนี่ยลองไปถามคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนๆดูได้เลยนะ นั่นก็เพราะว่ามีการนำเรื่องราวของผีตนนี้ ไปสร้างเป็นภาพยนตร์มาแล้วมากมายหลายต่อหลายเวอร์ชัน เช่นในภาพยนตร์ชุด Mr. Vampire หรือชื่อภาษาไทยว่าผีกัดอย่ากัดตอบ ซึ่งมีมาแล้วถึง 5 ภาค แต่คนไทยเนี่ยน่าจะคุ้นชินและเรียกผีในเรื่องนี้ว่าผีกองกอยมากกว่านะครับ เนื่องจากการเคลื่อนไหวและเสียงภาคภาษาไทยในภาพยนตร์นะมักจะมีเสียงว่าก้อยก้อยในขณะที่ผีดิบกำลังกระโดดด้วย ทำให้เหมารวมเรียกผีประเภทนี้ว่าผีกองกอย ซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยผีกองกอยเนี่ยเป็นผีตามตำนานความเชื่อของไทย และเพื่อนบ้านเราอย่างลาวและมาเลเซีย มีลักษณะเป็นผีที่มีขาข้างเดียวเคลื่อนไหวด้วยการกระโดด ปรากฏในวรรณคดีหลายเรื่องเช่นพระอภัยมณีหรือว่าเพชรพระอุมานะครับ การตีความของ jiangshi นั้นจริงๆแล้วก็มีความใกล้เคียงกับผีดิบแวมไพร์ของฝรั่งเหมือนกันนะครับ คือในตอนกลางวันเนี่ยก็จะนอนหลับอยู่ในโลงศพหรือในสถานที่มิดชิดอย่างถ้ำที่แสงสว่างส่องไม่ถึง พอตกกลางคืนก็จะออกมาหากินด้วยการดูดเลือดมนุษย์ ผู้ใดที่โดน jiangshi กัดก็จะต้องเป็น jiangshi ด้วยเหมือนกัน เพียงแต่ว่าภาพลักษณ์ภายนอกของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูสง่างามและก็น่าเกรงขาม หรือสามารถแปลงกายเป็นค้างคาวบินได้คล่องแคล่วเหมือนกับแวมไพร์หรอกนะครับ พวกมันเนี่ยเหมือนกับศพที่แข็งตัวแล้ว มือไม้ตั้งตรงยื่นไปข้างหน้า ผิวขาวซีดเต็มไปด้วยขนที่เกิดจากเชื้อรา และก็น่าจะมีกลิ่นที่เหม็นเน่า jiangshi นั้นเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ของลัทธิเต๋าหรือเหมาซาน ซึ่งมีคำบอกเล่าตามความเชื่อในท้องถิ่น โดยคนจีนนั้นสมัยก่อนมีความเชื่อว่าเมื่อมีคนตายศพจะต้องถูกฝังในบ้านเกิด แต่ในสมัยนั้นการเดินทางหรือการขนศพเนี่ยเป็นไปอย่างยากลำบาก นักบวชในลัทธิจึงต้องทำพิธีปลุกศพขึ้นมา เพื่อให้ศพเดินทางกลับบ้านเอง โดยจะกระโดดพร้อมกันเป็นขบวนตามเสียงของกระดิ่งที่นักบวชเป็นผู้นำทาง โดยจะต้องกระทำกันในเวลากลางคืนเพื่อหลีกเลี่ยงการมีผู้พบเห็น แต่ฟังดูแล้วเนี่ยบางคนก็อาจจะคิดว่ามันเกินจริงไปหน่อย ซึ่งก็มีผู้โต้แย้งออกมาบอกว่าเรื่องผีดิบ jiangshi หรือพิธีขนศพแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่เรื่องแต่งเท่านั้น อาจจะเป็นการลักลอบขโมยศพแบบผิดกฎหมายมากกว่า หรือเป็นวิธีการที่นักบวชใช้ขนส่งศพ โดยการมัดศพในท่ายืนต่อกันเป็นแถวๆไว้กับท่อนไม้ไผ่ โดยคนแบกจะมี2คน จะอยู่ด้านหน้าและด้านหลังแถว ด้วยลักษณะนี้เองทำให้ผู้พบเห็นเนี่ยมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับลักษณะของ jiangshi ก็คือ อาการกระโดดดึงๆไปมาของมันนั่นเองนะครับ jiangshi เนี่ยเป็นผีที่เรียกว่าไม่ค่อยมีสติปัญญาเท่าไหร่นัก แถมยังตาบอดอีก วิธีการล่าของมันก็คือจะใช้ประสาทสัมผัสเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือกลิ่น และลมหายใจของเหยื่อนั่นเอง ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดที่จะเอาตัวรอดเมื่อต้องเผชิญหน้ากับ jiangshi ก็คือการกลั้นหายใจครับ นอกจากนี้ยังเชื่อว่า jiangshi เนี่ยถูกสาปให้นับเมล็ดข้าวสาร คือถ้ามันเห็นเมล็ดข้าวสารที่ไหนมันเป็นต้องก้มลงนับทุกครั้งทำให้คนจีนเนี่ยใช้วิธีนี้เพื่อล่อให้ jiangshi เสียเวลาในการนับเมล็ดข้าว เพื่อที่จะถ่วงเวลาจนถึงเช้า แต่แค่โปรยเม็ดข้าวเนี่ยมันยังไม่พอนะ หนักกว่านั้นก็คือบางคนเนี่ยเอาเมล็ดข้าวผสมกับเมล็ดพืชอื่นเข้าไปด้วย แค่นับข้าวสารอย่างเดียวเนี่ยก็เหนื่อยแล้วนะ ต้องมาแยกเมล็ดข้าวกับเมล็ดพืชอีก เรียกว่านั่งนับกันจนตาเหลือกอะรู้แบบนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆชักเริ่มจะสงสารผีตัวนี้ขึ้นมาบ้างหรือยังครับ เห็นคนจีนเนี่ยประสบความสำเร็จในการปราบผีดิบด้วยข้าวสารและกระเทียม อิทธิพลนี้ก็เลยแพร่กระจายไปถึงยุโรปบ้าง ซึ่งคนยุโรปเนี่ยก็ใช้วิธีเดียวกันนี้ในการจับผีแวมไพร์ของตนเอง แถมแวมไพร์เนี่ยก็ดันกลัวข้าวสารและก็กระเทียมด้วยซะอย่างนั้น ความโด่งดังและเป็นที่จดจำของ jiangshi เนี่ยเรียกว่าเป็น signature ของผีจีนกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆ อย่างวิดีโอเกมบนเครื่องฟามิคอม เลเกนโดชิ เปาเปาเพื่อนซี หรือแม้แต่การ์ตูนอมตะสุดคลาสสิกอย่างดราก้อนบอล ก็มีตัวละครอย่างเจ้าซือที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเจ้าผีดิบ jiangshi นี้เช่นกัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าผีดิบ jiangshi กันบ้าง พิมพ์คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยสิครับ และเมื่อภาพรวมทั้งหมดเสร็จสิ้น ก็จะได้ผีดิบ jiangshi ในแบบฉบับของ Bonker Dog